FC หลายคนอดใจรอแทบจะไม่ไหวกับผลงานชิ้นใหม่ของหนุ่มเข้มนะครับ ถึงแม้ตอนนี้หนุ่มเข้มจะกลายเป็นนักแสดงอิสระถึงอย่างไรก็ตาม ถึงแม้จะออกจากช่องเดิมไปแล้ว แต่แฟนๆ ก็ยังคงติดตามและให้กำลังใจอยู่ตลอด และแฟนๆ ก็มั่นใจว่าหนุ่มเข้มจะกลับมาและก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าห่างจากน้องมุกดาไปแล้ว ถึงแม้หัวใจจะอยู่ไกลกัน แต่ถ้ามีจิตใจที่ตรงกัน สุดท้ายบุญพาวาสนาส่ง ก็จะนำพาทั้งคู่ให้กลับมาได้พบเจอกันอีกครั้งแน่นอนในวันข้างหน้าครับ หัวใจบางทีก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ถึงแม้ว่าจะชอบมากแค่ไหนก็ตาม แต่เวลาก็จะพิสูจน์ได้ว่าความรักที่จริงใจ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน ณ ตอนนี้ ถึงแม้ว่านานๆ จะได้เจอกันที แต่สุดท้ายแล้วความรักจะนำพาทั้งสองคนได้มาพบเจอกันอีกครั้งแน่นอนครับ